แบบนี้นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีลมเลยนะ อากาศวันนี้เนี่ยนะครับผม คือแบบว่าลมน้อยมากนะลมน้อยมากลมเอื่อยๆนะเหมือนกับว่าวันนี้อากาศมันร้อนขึ้นแล้วนะครับลมหนาวก็แบบ ผมคิดว่าหนาวน่าจะกลับแล้วนะวันนี้กลายเป็นว่าตอนนี้อากาศก็เลยแบบว่าไม่ได้เย็นมากนะครับไม่ได้เย็นมาก มีลมเอื่อยๆจางๆ วันนี้ผมกำลังทำอะไรนู่นกำลังเล่นว่าวอยู่นู่น ได้ว่าวมาใหม่ว่าวนกอินทรีนะ ซื้อมาจาก Lazada สั่งมาจากจีนนะเฮ้ยโอ้โหเล่นง่ายมากเลยนะลมเบาๆนี่ก็ติดลมบนละนะแต่ข้อเสียคือถ้ามันเจอลมแรงๆมันจะบินเป็นวนกลมนะ บินแบบหมุนวูดทิ่มหัวลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอลมแรงๆไอ้เจอลมแบบเบาๆเนี่ยมันก็จะแบบแอนไปแอนมาแอนไปแอนมานะเป็นว่าวไม่มีหางเป็นเหมือนนกอินทรีนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูตัวที่เป็นไอ้นี่ก่อน ควงเชือกก่อนตัวที่เป็นอ่าตัวที่หมุนเชือกจะเหมือนกับลอกไฟนะเห็นปะ คือแบบว่าเอ๊ะแปลกดีบ้านเราทำไมไม่มีขายแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าม้วนเชือกอยู่ข้างในแล้วก็จะมีมือหมุนให้นะสามารถพับเก็บได้แล้วก็ไอตัวที่เป็นอ่า ดึงเชือกนะเห็นไหมเป็นแบบเหมือนไกด์ไกด์ลอกตกปลาเลยนะเห็นนะ เอาไว้กันแบบ เวลามันสีแรงๆแล้วเชือกมันจะไหม้นะโอ้มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ มันดึงดีหายเลยเห็นไหมดึดดึดดึดนี่ เนี่ยเห็นไหมเป็นไกด์ตกปลานะเห็นไหมเออคนจีนนี่หัวดีนะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มือหมุนเอาบ้านเราไม่มีนะผมว่าบ้านเราต้องใช้อะไร บ้านเราต้องใช้แบบ ไม้สองอันมาขัดกันเป็นกากบาทเนาะนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นู่นซูมเข้าไปดูหน่อยดิ มองเห็นว่าไม่รู้เหมือนนกอะโคตรเหมือนนกเลยอะเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้สูงมากเลยนะ น่าจะสูงกว่าไม่ต่ำกว่าร้อยเมตรนะ ขึ้นไปลำนิดเดียวเนี่ยมันก็จะบินไปบินมามองไกลๆนึกว่านกนะเห็นนะ เหมือนนกเลยแต่ไม่ใช่นะครับเป็นว่าวนกอินทรีครับผมแล้วก็ถึงเวลาก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะ มีซองมีอะไรให้ใส่ก็สามารถที่จะแบบว่าอ่า หิ้วไปเล่นได้นะครับผมดึงค่อนข้างแรงนะ เนี่ย ตัวประมาณเมตรยี่สิบสองประมาณเมตรยี่สิบเมตรแปดสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะดึงแรงมากนะโอ้โหเล่นมันเลยครับผม แต่คงไม่ได้ปล่อยค้างคืนนะเพราะว่าถ้าปล่อยค้างคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันตกขึ้นมาขี้เกียจไปตามเก็บครับผมนี่ผมก็เอามามัดไว้กับเชือกนี่ห้อยกับต้นไม้ไว้ก่อนนะครับ เออแล้วเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเริ่มมืดจะเอาลงแล้วครับ สายตึงเปี้ยเลยนี่เห็นไหม สายเชือกนี่ตึงเปี้ยเลยนะโอ้โหตึงสุดๆเลยนะครับ ไกลๆนะเห็นลิบๆนะโอ้โหบินนึกว่านกนะ เห็นคนไทยเอามาขายบอกว่าเป็นว่าวไล่นกนะจริงๆแบบว่ามันทรงนกอินทรีเอาไว้แบบไล่นกไล่อะไรพวกเนี้ยนะเออเล่นมันดีครับผมเล่นง่ายด้วยนะลมเอื่อยๆก็บินพลิ้วเลยนะครับขึ้นง่ายติดลมบนง่ายมากนะครับ เดินหน่อยนะ มีความสุขนะ <laughs> ข้างล่างนี่ไม่มีลมเลยนะมีแต่มีแต่ลมบนนะเดี๋ยวตอนนี้จะเก็บละนะเพราะว่าผมว่ามันได้เวลาละนะครับ เดี๋ยวจะเก็บละเดี๋ยวขอม้วนก่อน ม้วนสักนิดหนึ่งนะครับ ดึงค่อนข้างแรงเลยนะ เอากัดไว้หน่อยอ่ะโอเค ของคนจีนนี่ดีนะเห็นนะ เป็นแบบที่หมุนอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็หมุนลงมาเรื่อยๆนะครับสะดวกดีนะ แต่บ้านเรามันไม่มีขายไงต้องสั่งมาจากเมืองนอกนะ คนจีนนี่อุปกรณ์มันครบครันจริงๆนะครับเดี๋ยวลงมาดูกันว่าตอนเก็บแล้ว มันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ เจ้าว่าวนกอินทรีนะเออ หมุนไปเรื่อยๆครับไม่น่าเชื่อนะของคนจีนนี่อุปกรณ์เล่นอะไรก็ตามนี่จริงจังมากเลยนะ เออมีเดี๋ยวผมสั่งมาอีกสองแบบนะมีว่าวปลาหมึกกับมีว่าวดาวนะเดี๋ยวถ้าได้มาแล้วถ้ามีลมก็จะขึ้นให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ พึบพับพึบพับลงมาต่ำแล้วมันไม่ค่อยมีลมแล้วนะตอนนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับเก็บว่าว สะดวกมากเลยนะ เมื่อกี้ขึ้นไปสูงมากเลยจนหมดม้วนเลยนะครับตอนนี้มันก็เอ่อ ลมมันน้อยแล้วนะมันก็เลย ควงไปควงมานะครับบินโฉบไปโฉบมาเหมือนนกจริงๆเลยเนาะดูดิ โอ้โคตรได้เลย อ้าวปักหัวลงวู้ ปักหัวลง ต้องโยกซ้ายโยกขวาตามมันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันใจนี่เดี๋ยวหัวมันจะทิ่มนะมาแล้วโฉบมาแล้วโอ้โห โฉบมาแล้วโฉบมาแล้ว ปุ๊บ ถึงแล้วครับได้แล้วครับมาดูกันว่าลำใหญ่แค่ไหนครับผม นี่ไง ใหญ่มากนะ เห็นนะ น่าจะประมาณสักเมตรแปดสิบนะ น่าจะเมตรแปดสิบ นี่ไง ดึงดีนะผมว่านะโอ้โหเล่นมันเลยลำนี้นะประกอบก็ง่ายด้วยนะ เนี่ยประกอบง่ายเดี๋ยวจะพาไปเก็บให้ดูว่ามันเก็บยังไงนะ ลำนี้ซื้อที่จากจีนช่วงจัดโปร Lazada สองร้อยนิดๆเองนะครับสองร้อยนิดๆก็ถือว่าไม่แพงนะไม่แพงนะครับผม ลองดูครับเผื่อใครแบบว่าอยากเล่นแล้วมันแล้วมันพกไปเล่นได้ที่อื่นได้ด้วยนะเพราะว่าเวลามันพับแล้วมันเล็กนะมันไม่เหมือนกับว่าวไทยว่าวไทยก็คือว่ามันพับไม่ได้นะ เออเพราะว่ามันขึ้นโครงแล้วยังไงก็แล้วเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเก็บออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นโรนะ โลตัวนี้นี่เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะเออมันสามารถที่จะพับตัวหมุนได้นะเดี๋ยวม้วนเก็บออกมาก่อนนะครับม้วนเชือกเข้าไปก่อน ครับ แป๊บหนึ่งนะ จับอย่างนี้เนาะ สะดวกดีนะของคนจีน แล้วตัวนี้มันก็เป็นไอ้นี่เป็นตะขอเหมือนกับเอ็นตกปลานะเดี๋ยวให้ดู เวลาเรานี้เราก็ไม่ต้องมัดเราก็เกี่ยวเข้าไปนะ แล้วก็ใช้ลูกลูกหมุนเนี่ยเอามาใช้ต่อเข้าไป หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเก็บก่อนนี่เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนพวกอุปกรณ์ตกปลาเนาะเป็นแบบลูกหมุนนะกันสายมันบิดเกลียวแล้วก็ตัวนี้ก็เอาไปคล้องตัวที่เป็นแบบว่าเอาไปคล้องตัวที่เป็นตัวว่าวนกนะก็สะดวกดีครับเสร็จแล้วก็เก็บนะ เก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปเล่นต่อได้ ส่วนตัวว่าวนี่ดูดิ เห็นไหมว่าวนี่ง่ายมากเลยนะวิธีการเก็บก็คืออย่างนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นคานนะเหมือนคานไฟเบอร์แล้วก็ดึงออก ครับ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ถอดออกได้นะเป็นชิ้นเห็นไหม เป็นชิ้นซ้ายขวา ก็ถอดเก็บนะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นแบบนี้นะครับทีนี้มันจะมีตรงที่มันเป็นหางมันอีกอันหนึ่งนะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นหางนะเราก็ดึงออก ดึงออกปั๊บดึงออกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็พับเข้าไปใส่กับแกนกลางลำตัวมัน ใส่เข้าไปแค่นี้เองครับเสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง พับครึ่งให้เป็นนกนะแบบเนี้ย แล้วก็ม้วนปีกมันเห็นไหมม้วนปีกเข้ามา อันนี้ก็ม้วนตัวเข้ามาหากัน ม้วนปีกม้วนตัวเข้ามาหากันแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยครับไม่พอแถมยังมีถุงเก็บไว้ด้วยยังกับอุปกรณ์ตกปลาเลยเนี่ยถุงสีส้ม แล้วก็ใส่เข้าไปผ้ามันเป็นเหมือนกับไอ้นี่นะ ผ้ามันเป็นเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าล่มนะผ้าล่มนะเออแล้วก็เป็นแบบผ้าล่มแบบเป็น ripstop ด้วยนะแบบผ้ากันฉีกด้วยนะ โคตรดีเลยเพราะว่ามันจะเป็นตารางเห็นไหมเนี่ยถ้าจากที่ดูเห็นไหมมันเป็นตารางตารางนะเป็นผ้าล่มนะครับ ใช้ได้อยู่แบบเบานะ ใส่เข้าไป เห็นไหม เออโอเค ต้องใส่เข้าไปพร้อมกัน ไม่งั้นเดี๋ยวขาด เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วว่าวพร้อมเดินทางเวลาไปก็เดี๋ยวบางทีไปเที่ยวตรงไหนที่มันมีที่โล่งๆลมดีๆแล้วก็พกแบบนี้ไปชุดหนึ่งติดรถไปเล่นได้นะครับผมโอเคครับจะเป็นประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนแคมปิ้งทอล์คคอมพัฒน์สวัสดีครับ